สวัสดีค่ะ พบกับปริมอีกครั้งนะคะ วันนี้สำหรับรายการ เอฟ เค Talk วันนี้ปริมจะมาแนะนำให้รู้จักกับข้าวไรซ์เบอรี่นะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังมีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับคุณประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอรี่ แต่ก่อนอื่น บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าข้าวไรซ์เบอรี่มีประโยชน์ยังไง เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า ข้าวไรซ์เบอรี่เกิดจากการผสมของสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือข้าวเจ้าหอมนิลกับผสมกับข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า หรือที่ปริมชอบเรียกว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นั่นเอง สองสายพันธุ์นี้นำมาผสมกันกลายเป็นข้าวไรซ์เบอรี่นะคะ เอ่อ ได้รับการรับรองพันธุ์แล้วนะ โดยศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว แล้วก็ในระหว่างการปรับปรุงสายพันธุ์เนี่ยเกิดจากความร่วมมือของ เอ่อ ศูนย์วิจัยแห่งชาติ หรือว่าวทกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองนะคะ นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ อันนี้สีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวปริมให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้ เนี่ยค่ะ คือข้าวสารสีออกมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ พอหุงแล้ว เคยเห็นไหมหน้าตาที่หุงแล้ว นี่ปริมกินอยู่ตลอดนะคะ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ พอหุงแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ หอมนุ่มมาก หอมได้กลิ่นของข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ เอ่อ ประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอรี่เนี่ย ถ้าตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย เขาจะให้คนป่วยกินนะคะ ซึ่งอันนี้โรงพยาบาลเอกชนก็จะใช้ข้าว เนี่ยค่ะ ไรซ์เบอรี่ในการรักษา เอ่อ มันเป็นอาหารเขาเรียกว่าอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ ไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยที่กินได้ เพราะว่าในข้าวไรซ์เบอรี่เนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งไอสารอนุมูลอิสระนี้แหละ มันก็จะก่อให้เกิดโรค มะเร็ง โรคมะเร็งลำไส้อะไรพวกนี้นะคะ แต่พอเรากินข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเนี่ย มันก็จะมีฤทธิ์ไปยับยั้งพวกสารอนุมูลอิสระพวกนี้ไม่ให้เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยข้าวตรงนี้จึงถือว่าเป็นข้าวสุขภาพที่คนป่วยก็กินได้ คนไม่ป่วยก็กินได้นะคะ ถ้าใครสนใจแจ้งปริมาละกันนะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้า ตัน แล้วทุกๆปีเราก็จะทำข้าว ถึงแม้ไม่ได้ขาย ทางเราก็ทำเก็บไว้กินเองเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ